สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสุบอลครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายพาเลาะ กสิพาเพื่อนๆมาติดว่าววงเดือนยักษ์ครับผม ว่าววงเดือนยักษ์ขนาด ร้อยเอ้สามร้อยสี่สิบเซนล่ะครับผม ที่เห็นในต้นคลิปล่ะครับผมตอนนี้ก็ เขามาทำการต่อกระดาษก่อนพี่น้องอันนี้พ่อใหญ่ชายก็ต่อไว้แล้วครับผมยังสั้นนี่พ่อ เดี๋ยวสิต่อเพิ่มอีกก่อนครับผมต่อกระดาษแล้วจึงค่อยติดครับผม ดึงกระดาษทั้งหมดนี้ ดึงให้มันตึงๆเลย ครับผม หลังจากเขาเตรียมกระดาษเรียบร้อยนะครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาทำการติดเลยครับผม โอ้สัวสีแล้วแต่ละขั้นตอนพี่น้องว่าวดวงใหญ่มันบ่ง่ายเลยครับเฮ็ดตั้งแต่กลางเว้นพุ่น เฮ็ดไปน้ำเศร้ามีแห้งไปน้ำเฮ็ดใจเย็นๆครับเฮ็ดใจร้อนบ่ได้ นี่แหละครับผมลักษณะการติดของพญาไส้ ลักษณะการติดว่าว ไม่นะเอื้อก หรือว่าไม่เอียงก็เพิ่นเอิ้น บ้านผมเอิ้นดังเนาะครับ จะลงไปทาบกระดาษส่วนปีกที่อยู่ข้างบนครับผม นี่ครับ ปีกจะอยู่ข้างบน นี่นะครับผม พุ่น ความยาวของมันความใหญ่ของมันครับผม เบิ่งโลดพี่น้อง เบิดกระดาษบ่หน่อยเลยกาวนี่ก็เบิดสามปองสองปองแล้วครับผม นี่ปองที่สามครับตั้งพอวอยู่หัน หน้าที่พ่ออยู่มั้ง เอามาติดกันเลยบาทนี้ หลังจากกินข้าวแรกแล้วเศร้ามีแห้งไปน้ำ เฮ็ดสาวเดียวบ่ได้ บ่าวมันดวงไง พูดอะ บรรยากาศก็ร่มแห้งครับบาดนี้ ร่มมือวือมา จะปล่อยวาวสองห้องไว้ตอนนี้สนูดับไปแล้วแต่ว่าวาวยังอยู่อยู่ อ่ะติดกันเลยครับผม มาติดกันเลย ใส่เวลาโดนเหรอ ก็ว่าวดวงนี่ บ่เคยใส่เวลาโดนปานนี้จ้าเถื่อ ในชีวิตเฮ็ดว่าวมานี่ ว่าวดวงนี้เป็นดวงแรก คือว่าแหละมันก็เป็นดวงใหญ่ที่สุดในชีวิตของพ่อใหญ่ชายครับผม เบิ่งเบิ่งโลดพี่น้องขนาดมัน <laughs> ไม่อยากจะเอ่ย โอ้ยว่าวดวงใหญ่โพด ตอนแลนสีแลนจังใดละบาดนี้ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถาม บ่ยากครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นยังใช้หลายอยู่ เดี๋ยวแตกออกมาโคบโคบมาบัด บอกว่าแลนว่าวยากกว่ามาเลยบาดนี้ ตอนนี้เขารอตั้งแต่พ่อใหญ่ชายเฮ็ดแล้วครับ แล้วมือใดมาเลย มาเลย ภารกิจติดว่าวยักษ์ โอ้ ครับพี่น้องผม ก็เป็นนั่นว่าภารกิจการติดว่าววงเดือนยักษ์ ใหญ่ที่สุดของพญาไส้อาจที่เป็นใหญ่ที่สุดในตำบลหรือในอำเภอกับบุฮูครับพี่น้องผม ตั้งแต่ในชีวิตเกิดมาพญาไส้หัวก็เคยเฮ็ดใหญ่ปานนี้แหละครับผมเป็นดวงแรกครับผม ใหญ่บ่แม่แป้งเจ้าว่า
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่งามอยู่
งาม งามคือแม่แป้งว่าซ่าน <laughs> เป็น ส่งคืออยู่เด้เนาะ ขึ้นหรือบ่ขึ้นจังค่อยรุ่นกันพี่น้องผม นี่ครับ ภารกิจติดว่าวงเดือนยักษ์ใช้เวลาติดอยู่ประมาณครึ่งมือพี่น้องเบิดกาวสามกระป๋อง กับกระดาษกระดาษปูนอีก นับบ่ได้ครับผมบ่ได้นับ ก็ติดไปน้ำพักไปน้ำติดไปน้ำพักไปน้ำครับผมเพราะว่าว่าวมันดวงใหญ่เนาะสิเฮ็ด เทื่อเดียวโหลดคือว่าวดวงหน่อยมันก็เฮ็ดบ่ได้ครับผม ก็ต้องเฮ็ดใจเย็นๆละเอียดพิถีพิถันครับผมจังค่อยรุ่นจังค่อยติดตามเด้อพี่น้องเด้อติดตามว่าววงเดือนยักษ์ดวงนี้ครับผมว่ามันสิขึ้นสิจวดหรือสิบ่จวดครับผมแต่พ่อใหญ่ชายมีความมั่นใจ มั่นใจคักๆว่าว่าวดวงนี้จะได้ต้องได้ขึ้นฟ้าแน่นอนครับผม ครับผม กะ ฝากกดติดตามแม่แป้งฝากช่องเนี่ย ฝากช่องพ่อใหญ่ชายพาเลาะให้เนี่ย
ฝากช่องพ่อใหญ่ชายพาเลาะด้วยจ้า
ฝากกดติดตามแล้วเนี่ย
ฝากกดติดตามให้แล้วนำแน่
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้แล้วนำแน่จ้า
กด ซับสไครบ์กดหัวสิงไข่ ถอนหัวสิงไข่มาใส่มาใส่ขวดหนู <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแน่เด้อครับเด้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมอยู่ดีมีแห้งครับผมนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ